เดี๋ยวจะขอแนะนำ เอ่อ ระยะการเดินเพิ่มสักนิดนึง เพราะว่า วันนี้วันที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้สำหรับคนใหม่ ก็คงจะเดิน ระยะหนึ่งกันอยู่ใช่ไหมคะ ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเนาะ คนเก่า ไม่ทราบเดินระยะไหนคะ แดงเดินระยะไหน สามสี่ห้า สามสี่ห้าหก เอาหมดเลย <laughs> แล้วคุณนกอะคะ คนใหม่ <laughs> ใหม่ ใหม่มากเลย <laughs> ก็คือจริงๆการที่บอกว่า สำหรับคนใหม่ที่ใหม่จริงๆก็อาจจะงงว่าทำไมมีระยะการเดิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ จริงๆการเดินเนี่ยเราก็เดินเหมือนเดิมอะ ไม่ได้ ไม่ได้ผิดไปจากเดิม เดิมเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ได้เดินอะไรที่พิเศษพิสดาร เพียงแต่ว่า พอเราปฏิบัติไป ยิ่งนานวันเข้ามากเข้าเนี่ย เราจะเดินช้าลงช้าลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะอาการ ของการเคลื่อนของเท้าเนี่ยละเอียดมากขึ้น คือตอนที่เรายังเดินไม่ช้ามากเนี่ย เราก็จะเห็นระยะการเดินมันเป็นแค่ การก้าว ก้าวหนึ่งก้าวก็คือหนึ่งอาการ ถึงจะมีหนึ่งหนอ หนึ่งอาการก็คือขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ เนาะ แต่พอเรา คะ อ๋อ แต่พอเราเริ่ม พอเราเริ่มช้าลง เราก็จะเห็นอาการของการก้าวหนึ่งก้าวเนี่ย ว่ามัน มีอาการที่แตกต่างกันไป พอเราเริ่มเดินช้าลงก็จะเห็นว่า อ๋อ มันมีการยกขึ้นมาก่อน แล้วมันก็มีการเหยียบลง มันมีการยก มีการเหยียบ นะคะ เพราะงั้นระยะที่สองก็ใช้คำบริกรรมว่ายกหนอ เหยียบหนอ ยกหนอ เหยียบหนอ ซึ่งอันนี้นี่ก็ ส่วนใหญ่ท่านอาจารย์ก็ไม่ค่อยให้ได้เอามาใช้ในการเดินจงกรมเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ เอ่อ ยกหนอเหยียบหนอนี่จะไปใช้ในการขึ้นลงบันได นะคะ แต่พอเราเดินช้าลงอีกเนี่ย จริงๆจังหวะของมาตรฐานคือจังหวะที่สามนะคะ ระยะที่สามก็คือจะเห็นว่ามันมีอาการที่แตกต่างกันชัดเจนในหนึ่งก้าวก็คือมีการยกขึ้น มีการยกเท้าขึ้น แล้วก็มีเคลื่อนเท้าไปข้างหน้า แล้วก็วางเท้าลง นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นใช้คำบริกรรมว่า ยกหนอย่างหนอ เหยียบหนอ ยกหนอย่างหนอ เหยียบหนอ นะคะ ก็คือรู้อาการยกตั้งแต่เริ่มส้นเท้ายกขึ้นก็ รับรู้ว่ามันเป็นการยกจนกระทั่งปลายเท้าพ้นพื้น อันนี้คืออาการยก ยกหนอ พอเริ่มสืบเท้าไปข้างหน้าก็จะเป็นอาการย่าง ย่างหนอ พอเริ่มปล่อยเท้าลงก็จะเป็นอาการเหยียบ ก็จะเป็นเหยียบหนอ ซึ่งสิ่งที่เดินการเดินเราเนี้ยก็เดินเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าพอช้าลงการใส่คำบริกรรมที่จะแนบไปกับอาการเนี่ยก็จะละเอียดได้มากขึ้นนะคะ อย่างถ้าคุณจะใช้เดินระยะสามใช้คำบริกรรมว่ายกหนอย่างหนอเหยียบหนอ ถ้าเราเดินเร็วมันใส่ไม่ได้ ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ คือมันไม่ทันนะคะ มันไม่แนบไปกับอาการเนาะ เพราะฉะนั้นคือยิ่งช้าลงเราก็จะเห็นลักษณะละเอียดเพิ่มขึ้น ถ้าช้าลงอีกเราก็จะเห็นว่าอ๋อมันมีการยกส้นขึ้นก่อน แล้วถึงจะยกปลายเท้าขึ้น แล้วถึงจะเคลื่อนไป เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นสี่ระยะ ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ นะคะ ช้าลงอีก จิตเราละเอียดมากขึ้น ก็จะเห็นว่ากลายเป็นห้าระยะ ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ คือมีการเคลื่อนเท้าลง แล้วก็สัมผัสถูกพื้นนะคะ แล้วก็พอละเอียดขึ้นอีก ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ กดหนอ รู้สึกถึงแรงกดในระยะที่หกที่ เพราะว่าเวลาเราวางเท้าลงเนี่ย เราต้องถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าหน้านิดนึงเพื่อที่จะให้มันรับน้ำหนักได้ดี เราถึงจะสามารถยกเท้าหลังได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพอเราดูละเอียดเข้าไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่า อ๋อ มันมีแรงกดลงไปที่พื้น ก่อนที่จะจบจบของการเดินหนึ่งก้าวนะคะ อันนี้แค่เล่าให้ฟังไม่ต้องไปเดินคนใหม่ๆ ใหม่ๆไม่ต้องไปเดินระยะหลังๆ แต่พรุ่งนี้สำหรับคนที่คิดว่าตัวเองเดินช้าลงแล้ว ช้าพอแล้วเวลาเดินจงกรม ลองกำหนดด้วยระยะที่สามดูนะคะ ก็คือยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ ให้คำบริกรรมแนบไปกับอาการ สิ่งที่ต้องใส่ใจเหมือนเดิม ใส่ใจที่อาการเคลื่อน แต่คำบริกรรมเนี่ยตามแนบไป พอเริ่มยกปุ๊บ คำบริกรรมต้องมาเลยในใจ ยกหนอ พอ พอสุดของการยก คือหมายถึงว่าปลายเท้ายกขึ้นน่ะ สุดของการยก ยกหนอ หนอต้องมาทันทีเนาะ แล้วพอเริ่มย่างก็ต้องย่างต้องมาทันที ย่าง พอสุดย่างก็ต้องจบด้วยหนอทันที ไม่ต้องหนอยาวเนาะ พอเริ่มเหยียบลงก็เหยียบหนอ พอสุดของการเหยียบก็คือแตะสัมผัสพื้นถ่ายน้ำหนักสบายแล้วเนี่ย ก็คือการสุดของการเหยียบหนึ่งก้าวนะคะ งั้นก็จะเป็นยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ แต่ว่าเดินต่อไปเรื่อยๆนะ ไม่ ไม่ใช่ว่าหยุดชะงักว่ายกหนอแล้วหยุดแล้วก็ย่างหนอไม่ใช่ ก็ยังเดินเป็นธรรมชาติเหมือนเดิม แต่ใส่คำบริกรรม เป็นยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ นะคะ สำหรับ พรุ่งนี้ คนที่ คิดว่าตัวเองช้าพอ เอ่อ เดินจงกรมช่วงแรก พรุ่งนี้เราจะเดินเป็นเดินห้าสิบนาที นั่งห้าสิบนาที นะคะ ไหวไหม <laughs> มะนาว มะนาวไหวไหม <laughs> บอกเดินสบายใช่ไหม นั่งอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> นั่งขอคิดดูก่อน <laughs> ก็ลองพยายามดูนะคะ อย่างที่บอก ถ้ามันรู้สึกทนไม่ไหวกำหนดจิตก่อน ไม่ใช่พอทนไม่ไหวปุ๊บก็เลิกเลย เนาะ งั้นพรุ่งนี้เราเดินห้าสิบ นั่งห้าสิบ แล้วก็กราบสติปัฏฐานสลับกันไปเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นมาก็ให้เดินจงกรมก่อน ก่อนที่จะนั่งสมาธิ พอเริ่มเดินจงกรม เดินไปสัก สิบนาที ด้วยระยะที่หนึ่ง ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ แล้วถ้ารู้สึกว่าเราเดินช้าพอรู้อาการ ยกอาการเคลื่อนไปอาการเหยียบได้ชัดเจน ก็ลองเปลี่ยนคำบริกรรมเป็นยกหนอย่างหนอเหยียบหนอดูซิว่ามัน มันดีไหม คือถ้าถ้าจังหวะมันเป็นระยะที่มันพอดีกับเราเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่ามันแนบไปกับอาการได้ดี แล้วก็ทำให้เราสามารถ มีสติจดจ่อต่อเนื่องในการเคลื่อนได้ดี นะคะ ก็ต้องทดลองดูเอง ถ้าทดลองแล้วรู้สึกว่าดี ก็เดินระยะ เอ่อ หนึ่งสักสิบนาที แล้วเวลาที่เหลือเดินระยะสามไป ทุกๆบัลลังก์ได้ แต่ถ้าคนที่ลองเดินแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันขัดกัน มันไม่สัมพันธ์กันเดินแล้ว คำบริกรรมกับไอ้การเดินมันตีกันอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่ต้องเอา <laughs> นะ ก็เดินระยะหนึ่งไป ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ไม่เสียหายอะไร ขอให้ตามรู้อาการให้ชัดเจนเป็นใช้ได้ นะ แล้วก็ส่วนใหญ่พอวันที่สามวันที่สี่เนี่ย ท่านอาจารย์ก็จะให้เพิ่ม ต้นจิตเข้ามาสักนิดนึงในการเดินจงกรมนะคะ ต้นจิตคืออะไร ต้นจิตคือ เอ่อ การที่เราเข้าไปรู้ จิตที่เป็นตัวสั่ง ให้กายทำงาน เนาะ คือจริงๆก็คือเป็นตัวที่สั่งว่า อย่างที่บอกว่าจิตมันเป็นนายกายเป็นบ่าว จิตเป็นตัวสั่งกายเป็นคนทำงาน ถ้าจิตไม่สั่งกายทำไม่ได้ เนาะ เพราะฉะนั้นการใส่ต้นจิตก็คือเพื่อ เพื่อให้เหมือนกับเห็นสภาวะนี้ได้ง่ายขึ้นว่า อ๋อ จิตมันสั่งนะ แล้วกายมันถึงได้ทำนะ ก็คือท่านก็จะให้เติมเข้าไปในการเดินจงกรม การเดินจงกรมพอเรา ลุกขึ้นยืนใช่ไหมคะ พอเราจะเดินเนี่ย เราก็แค่พอเราลุกขึ้นยืนเราก็จะกำหนดอาการยืนหนอสามครั้ง แล้วก็เดินเลยขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ แต่ตอนนี้ท่านให้เพิ่มต้นจิตก็คือพอยืนหนอสามครั้ง กำหนดความรู้สึกว่าเราต้องการที่จะเดินก่อน อยากเดินหนอ อยากเดินหนอ อยากเดินหนอสามครั้ง นะคะ อยากเดินหนอนี้ต้องรู้สึกถึงใจที่กำลังเตรียมที่จะเดิน ความรู้สึกต้องการที่จะเดินจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปลากยาว ไม่ต้องอยากเดินหนอ อยากเดินหนอ เดี๋ยวก็จะหลับไปนะ เอา เอา เอาสั้นๆ อยากเดินหนอ อยากเดินหนอนะคะ สามครั้ง แล้วก็เริ่มเดิน ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอไปเหมือนปกติ พอสุดทางจงกรม ยืนหนอสามครั้ง แล้วก็กำหนดต้นจิต อยากกลับหนอสามครั้ง แล้วถึงจะกลับ อยากกลับหนอก็คืออยากกลับตัวเนาะ ไม่ใช่อยากกลับบ้าน หรือว่า <laughs> หรือว่าอยากกลับบ้าน <laughs> สงสัยจะอยากกลับบ้าน <laughs> ไอ้อยากกลับหนอสามครั้ง แล้วถึงจะเริ่มกลับหนอกลับหนอนะคะ พอหันกลับมาก็ยืนหนอสามครั้ง อยากเดินหนอสามครั้ง แล้วก็เดินนะคะ ส่วนคนที่ พอเริ่ม เริ่ม อันนี้ก็คือ พรุ่งนี้พอมาทำก็เริ่มใส่ต้นจิตอันนี้ได้เลย แล้วก็เดินระยะหนึ่งไปอย่างที่ว่าประมาณสิบนาทีสิบห้านาที แล้วก็ถ้าอยากจะลองระยะสามก็ลองระยะสาม ถ้าลองระยะสามยกหนอย่างหนอเหยียบหนอแล้วรู้สึกว่าดีสัมพันธ์กันไปได้ดีคำบริกรรมกับการเคลื่อนตามกันไปแล้วก็รู้ชัดเนี่ย อาจจะลองเติมต้นจิต ก่อนแต่ละก้าวขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นะคะเฉพาะในระยะสามเนาะระยะหนึ่งนี้ไม่ต้องเติมเติมเฉพาะระยะสามเช่น ยืนหนอสามครั้ง อยากเดินหนอสามครั้งแล้วพอจะเริ่มก้าวระยะสามกำหนดต้นจิตก่อนรู้ตัวว่าเรากำลังต้องการที่จะยกขึ้น ต้องการที่จะยกเท้าขึ้นนะคะกำหนดต้นจิตว่าอยากยกหนอ แล้วเสร็จแล้วก็ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอแล้วก็หยุด กำหนดต้นจิตที่เราจะยกอีกข้างหนึ่งอยากยกหนอแล้วถึงจะยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ เข้าใจไหมคะ เนาะการกำหนดต้นจิตขณะที่กำหนดต้นจิตเนี่ยจะไม่มีการเคลื่อนไหวเพราะขณะนั้นเราดูจิตที่กำลัง กำลังเป็นตัวสั่งงานว่าต้องการที่จะทำอะไร นะคะ งั้นก็ ให้ทดลองใส่ ตอนที่เดินจงกรมอย่างที่ว่านะคะแล้วก็ระยะสามลองใส่ ครั้งหนึ่งก่อนที่จะเดินแต่ละก้าว เนาะ กับอีกอันหนึ่งที่อยากจะให้ลองใส่ต้นจิตก็คือในการกราบ เพราะว่าพวกเรากราบกันบ่อย แล้วก็เท่าที่เห็นคิดว่าทุกคนคงค่อนข้างจะคุ้นเคยการกราบแล้ว ดีไหมคะ การกราบกำหนดได้ดีไหม เห็นส่วนใหญ่คิดว่าส่วนใหญ่ก็จะจะทำได้ตามรู้อาการได้ชัด ชัดไหมคะ อาการกราบ เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าอาการกราบชัดเนี่ย เราอาจจะน่าจะใส่ต้นจิตได้ละ พอใส่แล้วมันจะการใส่ต้นจิตเนี่ย ที่ท่านทำอย่างที่บอกว่าเพื่อให้เรารู้หัดดูว่าจิตเนี่ยมันเป็นตัวสั่งงาน อีกอันหนึ่งที่ประโยชน์ของมันก็คือจะช่วยในเรื่องอิริยาบถย่อย เพราะว่าจะช่วยทำให้เราเหมือนกับเบรกตัวเองก่อน ก่อนที่จะเคลื่อนไปอย่างที่บอกว่าหลายคนก็จะบอกว่าพอจะดื่มน้ำอยากดื่มปุ๊บก็พรวดไปหยิบเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราฝึกใส่ต้นจิตเนี่ยอยากดื่มหนอ เอามันเบรกตัวเองอยู่นิดนึงแล้วอะอยากดื่มหนอ แล้วถึงจะเริ่มต้น ที่จะเคลื่อนไปนะคะ แต่ในคนที่ยังไม่ยังไม่คล่องหรือว่า สติยังไม่มีกำลังเนี่ยบางทีพอไปใส่ต้นจิตก็อาจจะสับสนอลหม่าน มากนะ เพราะฉะนั้นก็เลยเดี๋ยวจะให้ทดลองใส่ ในการกราบก่อน แล้วลองดูว่าให้เข้าใจว่าการใส่ต้นจิตในอิริยาบถย่อยๆเนี่ยคือใส่ยังไง แล้วก็ส่วนอิริยาบถย่อยอื่นๆที่คุณทำบ่อยๆ เช่นการรับประทานอาหาร อย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะไปลองใส่เองดูว่าใส่แล้วมันดีไหม ใส่ต้นจิตเข้าไปแล้วจะทำให้เราเบรกตัวเองให้ช้าลง แล้วก็ตามรู้อาการอิริยาบถย่อยได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า นะ อันนี้ก็แต่ละคนมันสภาวะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องทดลองเอง แต่ตอนนี้ที่เราจะทำเราจะทดลอง ทำพร้อมกันคือในการกราบเนาะ ไม่ทราบว่ามีอะไรสงสัยไหมคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราก็จะ หมอจะใส่ต้นจิตให้กราบตามกันไปพร้อมกันเนาะ แล้วก็จะได้ไปนอนพักผ่อน พรุ่งนี้ขึ้นมาก็ มาปฏิบัติเองเหมือนเดิมนะคะ ได้เลย เดินห้าสิบนั่งห้าสิบ ถ้าเรามีสติจดจ่อต่อเนื่อง จริงๆอะนะคะ โอกาสที่จะเซจะอะไรมันน้อยลง แต่พอเราเผลอเราขาดสติเราเผลอสติเนี่ยมันก็จะเซ เนาะ ก็ลองใส่ใจไอ้ในอาการเคลื่อนให้มันชัดเจนแต่ละขณะไปเรื่อยๆเนาะ บางครั้งเราเดินไปแต่จิตเราไปคิดไปพะวงอันโน้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้อยู่กับการเคลื่อนของเท้าจริงๆ อ่า อย่างนั้นเราก็จะ ทำต้นจิตกันนะคะ อยากขยับหนอ อ่า แล้วเริ่มขยับค่ะ ขยับหนอ ขยับหนอให้อยู่ในท่า คุกเข่า ที่พร้อมที่จะกราบ แล้วก็ยกมือมาไว้ที่หน้าขาสองข้างนะคะ เดี๋ยวหมอจะใส่ต้นจิตแล้วก็ใส่คำบริกรรมให้แล้วก็ทำตามเนาะ อันนี้ก็คือให้ทำตามคำบริกรรมก่อนจะได้ดูว่าเข้าใจดีไหมเนาะ แต่เวลาทำจริงๆเหมือนเดิมนะคะ ก็คือใส่ใจที่อาการเป็นหลัก คำบริกรรมแค่ตามแนบไปเนาะ ค่ะ เริ่มต้นเราก็จะปิดตาก่อนใช่ไหม อยากปิดหนอ ปิดหนอ ใส่ใจความรู้สึกที่มือข้างขวาที่เรากำลังจะยกขึ้น อยากพลิกหนอ พลิกหนอ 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 อยากยกหนอ ยกหนอ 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 มือซ้ายนะคะ อยากพลิกหนอ พลิกหนอ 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 อยากยกหนอ ยกหนอ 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 ถูกหนอ อาการถูกไม่มีอยากเนาะ เพราะมันเป็นอาการที่สัมผัสที่รับรู้ทันทีเมื่อมีการสัมผัสเกิดขึ้น อยากยกหนอ ยกหนอ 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 จนกระทั่งนิ้วหัวมือจดหว่างคิ้วก็กำหนดว่าถูกหนอ หายใจเข้า ข้าพเจ้าขอกราบพระพุทธ อยากลงหนอ ลงหนอ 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 ถูกหนอ ถูกหนอ อยากเงยหนอ เงยหนอ อยากเคลื่อนหนอ เคลื่อนหนอ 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 อยากคว่ำหนอ คว่ำหนอ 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 อยากเคลื่อนหนอ เคลื่อนหนอ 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 อยากคว่ำหนอ คว่ำหนอ คว่ำหนอ อยากลงหนอ ลงหนอ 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 ถูกหนอ อยากเงยหนอ เงยหนอ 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 อยากพลิกหนอ พลิกหนอ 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 อยากเคลื่อนหนอ เคลื่อนหนอ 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 อยากพลิกหนอ พลิกหนอ พลิกหนอ อยากเคลื่อนหนอ เคลื่อนหนอ เคลื่อนหนอ ถูกหนอ อยากก้มหนอ ก้มหนอ ถูกหนอ อยากเงยหนอ เงยหนอ เงยหนอ ขึ้นหนอ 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 จนตัวตรงศีรษะตรงค่ะ ก็รู้สึกทุกท่านเข้าใจดีนะคะ อย่างนั้นต่อไปกำหนดเองเลยนะคะ